สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ FordXL+ นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดเป็นจอ 2K นะครับเนี่ย จอ 2K RAM 4 พร้อมกล้องรอบคันนะครับ นี่ครับเข้าเกียร์ถอยภาพตัดให้เป็นกล้องถอยและกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยสตาร์ทรถลองให้ดู แอร์ก็จะโชว์ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ มาพร้อมระบบ CAN bus นะครับ เส้นก็จะโค้งตามพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับโอ้ล้ำๆแบบนี้เลยแต่นี้ FordXL+ นะครับ เนี่ยครับ มาพร้อมกับโมเดลตรงรุ่น Ford เลยนะครับนะครับ ได้ภาพเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าตบไฟเลี้ยวขวานะครับ ภาพก็จะตัดให้เป็นด้านขวาอย่างเงี้ยครับทั้งได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จอ 2K นะครับ เร็วแรงอยู่แล้วครับ CPU 8 core 2 ตัวครับ control อะไรแล้วก็ใช้ได้หมดนะครับ ตัวคำสั่งเสียงนี้ก็ใช้ได้นะครับ ไปเซ็นทรัลเฟสติวัล
กำลังนำทางไปยังเซ็นทรัลเชียงใหม่
นะครับ ใช้งานง่ายครับ กดเพียงปุ่มเดียวจะฟังเพลงอะไรจะไปที่ไหนก็ พูดได้เลยอย่างเงี้ยครับ
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
นะครับ สนใจนะครับ สินค้าล้ำๆแบบนี้ภาพชัดๆแบบนี้ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ